ใบเลื่อยวงเดือนและวิธีเลือกและวิธีใช้ ซึ่งหลายคนก็มีคำถามนะครับว่าเฮ้ยเราจะเลือกใบเลื่อยวงเดือนยังไง ฟันแบบไหนดี แล้วขนาดยังไงตัดมีประสิทธิภาพยังไงนะครับ วันนี้อธิบายเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ทดลองไปพร้อมๆกับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับสิโรจน์นะครับกับรายการ LABขี้โม้ สำหรับวันนี้เราจะมาชมใบเลื่อยวงเดือนและวิธีเลือกและวิธีใช้ ซึ่งหลายคนก็มีคำถามนะครับว่าเฮ้ยเราจะเลือกใบเลื่อยวงเดือนยังไง ฟันแบบไหนดี แล้วขนาดยังไงตัดมีประสิทธิภาพยังไงนะครับ วันนี้อธิบายเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ทดลองไปพร้อมๆกับทุกท่านนะครับสำหรับใบเลื่อยวงเดือนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ รายละเอียดของใบเลื่อยวงเดือนเนี่ยมันก็จะเขียนติดอยู่กับใบเลื่อยวงเดือนอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแต่ละตัวเลขเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับใบเลื่อยวงเดือนที่ผมลองเอามาใช้เป็นตัวอย่างวันนี้ก็คือใบเลื่อยของ Phase 2 นะครับซึ่งใช้กับโต๊ะเลื่อยมีขนาด 40 ฟันนะมีขนาด 10 นิ้วนะครับตัวเลขชุดแรกนะครับของใบเลื่อยวงเดือนก็คือมันจะมี x x ก็คือเป็นขนาดของใบเลื่อยวงเดือนนะครับขนาดของใบเลื่อยวงเดือนตัวนี้คือ 254 มิลลิเมตรคูณ 2.4 มิลลิเมตรแล้วก็คูณ 30 นะครับตัวเลขชุดแรกของใบเลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับมันจะบ่งบอกว่าใบเลื่อยมีรัศมี 254 มิลลิเมตรนะครับก็คือเส้นรอบวงนะครับแล้วก็ 2.4 มิลลิเมตรนี่คือความหนาของใบเลื่อยวงเดือนนะครับอันสุดท้ายเนี่ยเลข 30 เนี่ยก็จะเป็นรูเพลาข้างในนะครับ 30 มิลลิเมตรนะครับผมซึ่งตัวเลขชุดนี้ก็จะบอกรายละเอียดของใบเลื่อยนั้นๆนะครับตัวอย่างที่2นะครับก็คือตัวเลข Nmax นะครับ 4500 นี่คือมันสามารถรับ speed ได้สูงสุด 4,500 รอบ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะรับได้สูงกว่านั้นนะ แต่ว่ามันเป็นค่าของผู้ผลิตแนะนำนะครับ ไม่ให้ใช้เกิน 4,500 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวเลขต่อไปนะครับ Z40W นะครับ บางยี่ห้อก็จะเขียนว่าตัว T นะ 40 ตัวนี้มันหมายถึงจำนวนฟันของใบเลื่อยวงเดือนนะ ตัวนี้มี 40 ฟันนะครับตัวต่อไปนะครับ 2020-02 สำหรับใบเลื่อยวงเดือนบางยี่ห้อนะ มันก็จะมีเลขที่ผลิตของใบเลื่อยนั้นๆกำกับอยู่ด้วยนะครับ ตัวเลขชุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็จะไม่สำคัญเท่ากับไอ้ตัวแรกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวองศาของใบเลื่อยนะครับ ตัวนี้แหละที่จะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันกี่องศานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายในหัวข้อต่อไปถัดมาอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะของใบเลื่อย ตัวนี้จะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า ATB นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปหัวข้อต่อไปนะครับส่วน EAC นี่ก็เป็นมาตรฐานของใบเลื่อยตัวนั้นนะครับที่ได้รับรองจากสถาบันนะครับผมและสุดท้ายเลยนะท่านผู้ชม ที่มันเป็นร่องอย่างเงี้ยของใบเลื่อย ซึ่งบางยี่ห้อก็มีบางยี่ห้อก็ไม่มีนะ มันจะช่วยในการลดการสั่นสะเทือนของใบเลื่อยนะครับ โอเคครับ มาถึงหัวข้อที่2นะก็คือรูปลักษณะของฟันใบเลื่อยนะครับ จริงๆแล้วก็มีลักษณะอยู่หลายแบบนะ แต่แบบที่นิยมใช้กับโต๊ะเลื่อยเนี่ยเขาจะเรียกว่าแบบ ATB นะครับ ฟันของใบเลื่อยเนี่ยจะสลับกันจริงๆแล้วมันจะมี FTG เนี่ยคือลักษณะใบเลื่อยจะเป็นแบบเรียบๆนะครับ ความสามารถของใบเลื่อยนั้นก็คือจะทำให้ตัดเร็วนะครับ แต่ว่ารอยก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็จะมีแบบ combination อีกแบบนะ combination ก็จะเป็นลักษณะผสมกันระหว่างไอ้2แบบแรกนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะมีแบบ TCG นะ มันก็จะเป็นแบบฟันซี่หนึ่งเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู อีกซี่หนึ่งเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม ใบเลื่อยชนิดเนี่ยมันจะเหมาะกับพวกตัดอะคริลิกนะ ตัดอลูมิเนียม วัสดุที่เป็นโลหะเนี่ยที่มันไม่ใช่ไม้นะครับ ซึ่งข้อดีของไอ้ฟันพวกเนี่ยมันจะทำให้รอยตัดเรียบเนียนนะครับ ประเด็นต่อไปมุมองศานะครับ ถ้าทุกท่านดูดีๆนะ มันก็จะมีลักษณะที่เอียงไปข้างหน้า แล้วก็อยู่ตรงกลาง แล้วก็เอียงไปข้างหลังอีก มันจะมีอยู่ 3 แบบ ถ้าเอียงไปข้างหน้าเนี่ยเขาเรียก positive นะครับ ข้อดีของมันเนี่ยจะทำให้การฟีดไม้เนี่ยทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ดูดไม้ได้เร็วนะครับ เวลาเราดันชิ้นงานหรือว่าตัดชิ้นงานเนี่ยมันก็ลักษณะมันจะทำให้ดูดไม้ได้เร็วนะ ต่อไปที่มันเป็นแบบ zero ก็คือแบบมุมองศาเนี่ยเป็นแบบตรงๆนะ มีลักษณะแบบกึ่งๆอ่ะ มันไม่ได้ดูดเร็ว แต่ข้อดีของมันก็มีนะครับทำให้ใบเลื่อยแข็งแรงขึ้นนะ อาจจะเหมาะกับตัดวัสดุที่เป็นโลหะ หรือว่าอะคริลิกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะนิยมนำมาใช้กันนะ สุดท้ายเลยนะครับ เป็นแบบ negative ก็คือใบเลื่อยเนี่ยมันจะโย้ไปอยู่ข้างหลังนะ ดีไซน์ของใบเลื่อยอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ใบเลื่อยแข็งแรงมากๆเลยนะครับ จะเหมาะกับพวกตัดเหล็กตัดสแตนเลสซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้กับพวกโต๊ะเลื่อย หรือว่าอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ตัดไม้นะท่านผู้ชม แล้วเราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดสำคัญมากๆ นั่นก็คือรูเพลานะครับ รูเพลาเนี่ยที่ผมรวบรวมข้อมูลแบบ standard หรือว่าแบบทั่วไปเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่ 4 แบบท่านผู้ชม ซึ่งเครื่องมือแต่ละยี่ห้อและแต่ละเครื่องเนี่ยก็จะใช้ไม่เหมือนกันนะ มันก็จะมี 16 มิลลิเมตร 20 มิลลิเมตร 25.4 มิลลิเมตร หรือ 1 นิ้วนะไอตัวเนี่ยอันเดียวกัน แล้วก็ 30 มิลลิเมตร ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็สามารถใช้แหวนรองเพื่อลดระดับของรูเพลาได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้แบบตรงรุ่นมันเลยเนี่ยมันก็จะดีที่สุดนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราจะมาดูว่าใบเลื่อยนะครับ ความแตกต่างรอบของเครื่องที่เร็วที่สุดช้าที่สุด มีผลยังไงกับชิ้นงานนะครับ โดยครั้งแรกเนี่ยผมจะลองตัดกับไม้เนื้ออ่อนดูก่อนนะครับ เป็นลักษณะการตัดแบบ cross cut นะครับ คือขวางเสี้ยนนะครับ โดยผมจะปรับรอบไว้ที่ต่ำที่สุดนะครับ ซึ่งตัวโต๊ะ Festool ตัวนี้สามารถปรับรอบได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ผมปรับไปที่เลข1นะ ช้าที่สุด เดี๋ยวลองตัดกันดูเลยครับ หลังจากที่เราตัดด้วยรอบที่ช้าที่สุดในชิ้นนี้นะเดี๋ยวลองตัดแบบเร็วที่สุดต่อโดยการตัดแบบเร็วที่สุดเนี่ยผมจะปรับรอบไปที่ 6,000 รอบนะครับ นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า2รอยเนี้ย ต่างกันนะครับ โดยตัวขวามือของผมเนี่ยจะใช้รอบที่ 1,000 รอบเท่านั้นนะครับส่วนไอ้ตรงซ้ายเนี่ยใช้อยู่ 6,000 รอบนะครับซึ่งรอยจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเห็นริ้วๆนะครับเวลาเราตัดช้าๆเนี่ยจะสังเกตได้เลย นะครับส่วนไอ้ที่มันตัดเร็วเนี่ย ก็จะค่อนข้างเรียบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าลืมนะท่านผู้ชมก็ต้องดูสเปคของใบเลื่อยว่าตัดได้สูงสุดเท่าไหร่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเขียนเพื่อความชัดเจนดีกว่า นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะ โอเคครับต่อไปเราก็จะมาทดสอบรอบที่ช้ากับเร็วนะครับจากไม้เนื้อแข็งเดี๋ยวจะตัดทีเดียวเลยแล้วกันเนาะเพื่อความรวดเร็วโอเคครับเราจะปรับรอบไปที่ช้าที่สุดก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับแล้วเราก็ได้ชิ้นงาน2ชิ้นนะครับที่ตัดโต๊ะเดียวกันเครื่องมือเดียวกันแล้วก็ใบเลื่อยเดียวกันแต่รอบต่างกันนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ารอยก็ไม่เหมือนกันนะดูมันจะมีแบบ เล็กๆน้อยๆไอ้นี่คือที่ใช้รอบ 6,000 รอบนะครับประมาณนั้นไอ้นี่คือใช้รอบประมาณ 1,000 รอบนะพอ 1,000 รอบมันก็จะแบบเป็นริ้วๆนิดนึงนะครับโอเคครับท่านผู้ชมต่อไปเรามาตัดวัสดุ MDF นะครับ โอเคครับสำหรับวัสดุ MDF นะตรงนี้ก็จะเห็นค่อนข้างชัดเลยว่าไอ้ข้างล่างตัวเนี้ยใช้รอบที่เร็วนะครับเนื้องานก็จะเรียบนิดหน่อย ตัวนี้จะใช้รอบช้านะครับ เวลาใบเลื่อยหมุนช้าๆมันก็จะมีพวกร่องพวกอะไรนะครับจะเห็นได้ชัดกว่าตัวไม้ทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราแนะนำว่าถ้าเครื่องมือของท่านเนี่ยปรับรอบได้เนี่ยให้ปรับไปที่แม็กซิมัมของสเปคใบเลื่อยนั้นนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพในการตัดได้สูงที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงไฮไลท์ของคลิปนี้แล้วนะครับเราจะมาทดลองฟันของใบเลื่อยวงเดือนนะครับว่ามีอิทธิพลหรือมีประสิทธิภาพในการตัดวัสดุแต่ละชนิดยังไงนะท่านผู้ชมผมจะมีวัสดุมาด้วยกันวันนี้คือ4อย่างอันแรกนี้ก็คือเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ อันที่2ก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะ อันที่3ก็จะเป็น MDF แบบหนานะและอันที่4ก็จะเป็นพวกแบบไม้อัดแบบบางนะครับโดยที่วันนี้เรามีใบเลื่อยมาให้ทดลองกันอยู่3ชนิดนะก็คือตัวแรกเนี่ยเป็นใบเลื่อยของ Phase 2 นะครับซึ่งใบเลื่อยของ Phase 2 ตัวนี้ก็จะติดมากับเครื่องตัวนี้แหละแต่ฟันเนี่ย40 ฟันแล้วก็ตัวเล็บของมันเป็นแบบ ATB นะท่านผู้ชมตัวที่เราเอามาทดสอบอีกตัวก็คือตัวนี้ใบเลื่อยของ BOSCH นี้เป็น Expert for wood นะครับผมตัวนี้จะแตกต่างกันด้วยใบเลื่อย80 ฟันนะครับที่จะมาทดสอบแล้วอีกตัวนะครับก็จะใช้120 ฟันเลยทีเดียวตัวนี้เป็นของ BOSCH เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราจะมาทดสอบกันดูก่อนว่าฟันแต่ละชนิดเนี่ยแตกต่างกันยังไงเพราะ3ใบนี้ค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองเริ่มที่40 ฟันของ Phase 2 ก่อนนะดูกันเลยครับ โอเคครับหลังจากที่เราตัดกันไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็จะเห็นได้ว่าใบแต่ละฟันนั้นแตกต่างกันนะครับซึ่งมันเหมือนจะไล่เรียงกันไปตามระดับเลยนะจากที่ทีมงานได้ตัดไปแล้วนะครับผลปรากฏว่าตอนที่เราตัดด้วยฟัน40ฟันเนี่ยรู้สึกว่ามันจะดูดไม้เข้าไปเร็วกว่านะครับกว่าไอตัว120ฟันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเอารอยออกมาแล้วเนี่ยผลรวมๆเนี่ยปรากฏว่าไอตัว40ฟันเนี่ยก็ตัดได้รอยหยาบกว่าต้องเรียกว่าหยาบแล้วกันนะแล้วก็ไอตัว120ฟันเนี่ยจะตัดได้ค่อนข้างละเอียดนะครับแต่ว่าการตัดก็ค่อนข้างที่จะช้าลงด้วยนะโอเคครับสำหรับ LABขี้โม้ ของเราในวันนี้นะครับ ก็เดินมาถึงสุดทางแล้วนะครับสำหรับใครที่มีคอมเมนต์หรือคำถามอะไรก็โพสต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ทีมงาน LABขี้โม้และผมศิโรจน์ขอตัวลาไปก่อน ฉบับหน้าพบกันนะครับ สวัสดีครับ